โอ้นี่ผ่าน ผ่านเวลามาจากตอนที่ผมถ่ายคลิปแรกนะครับ ที่พามาดูเนี่ย ประมาณ จะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ไอตัวหอยทากตัวเนี้ย กับ กับไอ อะไรล่ะที่ตัวผมพามาดูหิ่งห้อยช้างนะครับ ยังรบกันอยู่เลย เนี่ย มาอีกแล้ว มันจะกินหอยทากให้ได้เลยอ่ะ มันกัดเลยนะ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ขอตัวนั่ง ดีอุ้ย ทับตัวไหนไหมเนี่ย ดู จะนั่งก็ต้องระวังนะครับ กลัว กลัวทับตื่น มันไม่ยอมเลยอ่ะ จะกินให้ได้เลย เนี่ยขนาดตัวเล็กมันเนาะ มันยังโหดขนาดนี้เลย ผมก็นั่งดูอยู่ ทานข้าวไปนะครับเมื่อกี้ เอา พอกลับมาเอามันยังอยู่ มันยังลบกันอยู่ เห็นมันเกาะหลังแบบนี้นะ สองรอบสามรอบแล้วนะครับ มันขึ้นเกาะหลังหอยทากแบบนี้ ร่วงแล้ว โดนสลัดร่วงแล้ว ไม่หนีนะครับ หาทางกลับมาสู้อีก ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปผมพามาดูพฤติกรรมของหิ่งห้อยช้างแล้วกันนะครับ ถือว่าคลิป พาดูพฤติกรรมการล่าเหยื่อของเขานะครับ ซึ่งผมเห็นบ่อยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวใหญ่เนาะ ตัวไซส์หัวแม่มือนะครับ มันก็โอ้โหกินเลยแหละ กินกิ้งกือ เอ้ย กินในตัวหอยทากเลยแหละ ถือว่าเป็นอาหารหลักของเขาเลยนะครับ ในสวนผมถือว่าเป็นอาหารที่เขาชอบเลยแหละ เนี่ยขนาดดูรุ่นลูกมันเนี่ยยังยังพยายามจะกินหอยทากตัวใหญ่กว่าตัวเองตั้งเยอะ เราขึ้นมาเกาะหลังอีกแล้วเห็นไหมครับ พยายามจะกินหอยทากตัวนี้ให้ได้เลย อืม หอยทากก็สะบัดหลุดอีกแล้ว ผมว่าภาพภาพนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นแบบตอนต่อสู้แบบ แบบนี้นะครับ ของตัวเล็กๆเนี่ย ไอ้ส่วนตัวใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ผมก็เห็นตอนที่เขาเขากินกินหอยทากแล้วไปตั้งหลักแน่เลย ไม่หนีนะครับ กลับมาอีกแล้ว จะปีนหลัง เออ วิธีที่จะอันนี้เขาเขาปีนหลังอย่างเดียว ต้องไปกัดด้านอีกด้านหนึ่งเหรอเดี๋ยวคลิปนี้เหมือนกันนะครับ ท่านใด ท่านใดอยากเห็นคลิปที่ผมถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นแยกตัวเต็มวัยให้ดูว่าตัวผู้เป็นอย่างไรตัวเมียเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีภาพการผสมพันธุ์ของเขาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ หลายคลิปนะครับ เกี่ยวกับหิ่งห้อยช้างนะครับ ผมถ่ายไว้นะครับอืม เขาพยายามเกาะหลังอย่างเดียวเลยเนาะ เกาะหลังแล้วจะไปกัดด้านใน ผมจะเดินแต่ละก้าวเนี่ยผมต้องระวังเลยนะเนี่ย ผมกลัวเหยียบมันเยอะมากเลยวันนี้ เห็นตั้งสี่ห้าตัวแล้วแถบนี้ แค่บริเวณเดียวกันนะครับ ก็เจอตั้งสี่ห้าตัวแล้ว รุ่น รุ่นนี้แหละ อ้าว หลบกันอีกแล้ว สลัดอีกแล้ว เขาพยายามจะลงไปกัดด้านล่างนะครับ สลัดอีกแล้วหอยทาก ไหม โอ้ถือว่าเป็นนักล่าที่โหดเหมือนกันนะครับ สู้ไม่ถอยเลยขนาดตัวเล็กกว่าต้องเยอะนะครับ พยายามจะกินเขาให้ได้เลย เดี๋ยวผมผมลองปิดไฟก่อนก้นเขาสว่างไหม อ๋อสว่างอยู่นะครับ อยู่กลางเฟรมนะครับสีนีออน สีแบบเรืองแสงหน่อยเนาะ เสียงอะไรล่ะไอสีฟอสฟอรัสนะก็เลย มัน ตัวเล็กนะครับมันก็เลยไม่สว่างมาก ไซส์ตัวใหญ่ๆโหสว่างมากเลย เดี๋ยวปิดไฟดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ายังพอเห็นแสงเขาอยู่นะครับอยู่กลางเฟรมเลย แสงฟอสฟอรัส แม้จะไม่ชัดมากนะครับ โอ้ที่นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมานี่ เนี่ยผมต้องระวังตลอดเลยมันมีหลายตัวโซนนี้ จะเดิน <laughs> จะเดินไปไหนก็ไม่กล้า ต้องมองดูก่อนบางทีมันตัวเล็กแล้วกลัวมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะกลัวไปเหยียบมันนะครับดูดิ หลบใต้ใบไม้อีกแล้ว ส่วนไอ้ตัวนี้ก็อ้าว ยังอยู่ยังอยู่ ยังลบกันอยู่ ถือว่าพา มาดูพฤติกรรมการล่าของเขานะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินั่นแหละ การ ความเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ผมก็เพิ่งได้ดู แบบจริงๆจังๆนะครับว่าตอนเขารบกันมันรบกันอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่ผมเจอตัวใหญ่ก็เจอตอนที่เขากินกำลังกินหอยทากแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสู้กันไปถึงไหนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวบางทีถ้าผมยังไม่หลับไม่นอนก่อนนะครับ ก็จะมามาดูเรื่อยๆว่าสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวก็จะบันทึกภาพเพิ่มเติมไปให้ดูนะครับ ตัวหนึ่งไปไหนละ จะเดินนี่ต้องระวัง กลัวจะเหยียบมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบันทึกภาพให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะโอ้สวัสดียามเช้านะครับ เวลาตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอหิ่งห้อยช้างกับหอยทากตัวนั้นนะครับ ว่าเขารบกันไปถึงไหนนะครับ เช้าแล้วนะครับ เขารบกันตั้งแต่เมื่อคืน ผ่านเวลามาหนึ่งคืน บทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่อ่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับ โอ้นี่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 หนึ่งตัวอยู่นี่อ่ะถอยก่อนลูก ชึบอ่ะถอยจากทางก่อน บทสรุปนะครับ เนี่ยสองตัวเลยเข้ามาลุม อ่าดูกันชัดๆนะครับ หิ่งห้อยช้างสองตัวเลย บทสรุปเขาน่าจะกินหอยทากได้แล้วนะครับ เนี่ยดูท่าเนี่ย เนี่ย เฮ้ยสามตัวนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ด้านในเลย อ่า สีส้มๆอันแรกแหละที่เห็นนะครับ คือตัวแรกนะครับ สีส้มตรงกลางนี่คือตัวที่สอง แล้วตัวที่สามเกาะอยู่นี่ คือสามตัวเลยลุมกินหอยทากตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็สรุปแล้วก็วนไปวนมาก็มามาอยู่จุดเดิม จุดที่สู้กันเมื่อคืนนะครับ โอ้สรุปว่าสามตัวเลย ไอหิ่งห้อยช้างนะครับสามตัวเลยบทสรุปแล้วมา <laughs> ลุมกินหอยทากตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ มันเดินเดินอยู่แถวนี้มันก็คงได้กลิ่นหรือเปล่าอ้าวหายไปไหนแล้วตัวที่ผมหยิบออกมา โอ้คลิปนี้นะครับก็คงจะจบประมาณเท่านี้นะครับ ก็พามาดูพฤติกรรมการล่าสัตว์ของอ่าล่าเหยื่อนะครับของหิ่งห้อยช้างนะครับโอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจนเช้านะครับ สุดท้ายก็หอยทากตัวนี้ก็ตกเป็นอาหารของหิ่งห้อยช้างนะครับ หิ่งห้อยสามตัวเลยลุมกิน อ่ะไปแล้ว